สวัสดีครับ ผม Ped เอง <laughs> วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Don't Starve Together กันอีกแล้ว กับคลิปตกปลาแสนสนุก ตกปลาเกมนี้สนุกจังเลย ตกปลาสนุกจริงๆ สนุกจริงแหละ เอาละครับไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยเฮ้ย การตกปลาเกมนี้จะมีการตกปลาน้ำจืดกับตกปลาน้ำเค็ม หรือตกปลาทะเล เริ่มมาที่การตกปลาน้ำจืดก่อนนะครับ การตกปลาน้ำจืดนั้นง่ายมากๆ ขอแค่มีเบ็ด เกี่ยวเบ็ดก็จบแล้ว คุณไม่ต้องมีเหยื่อเลย แค่คุณ craft เบ็ดจากเครื่องวิจัยวิทยาศาสตร์ เมื่อ craft มาได้ก็เอาไปตกปลาในบ่อน้ำ บ่อน้ำก็จะมี3บวก1บ่อ การตกปลาก็แค่ ถือเบ็ดคลิกที่บ่อ รอปลากินเหยื่อ เสร็จ GG easy โดยถ้าเราตกบ่อเดิมไปใช้เวลามากกว่าเดิมขึ้นเรื่อยๆนะครับ ระยะเวลาในการรอปลาตัวต่อไปจะเป็น 4 บวกวงเล็บ 3.6 คูณปลาจำนวนที่หายไป ยิ่งตกปลาบ่อนั้นหายไปมากเท่าไหร่ ระยะเวลาในการรอปลาตัวถัดไปก็นานขึ้นเท่านั้น ดังนั้นตกเฉลี่ยบ่อละ 3-4 ตัวก็พอนะครับ พรุ่งนี้ค่อยมาตกใหม่ โดยปลาจะเพิ่มในบ่อทุกๆ 160 วินาที บ่อตกปลาน้ำจืดบนดินจะมี2บวก1บ่อ และใต้ดินอีก 1 บ่อ บ่อบนดินก็จะมีบ่อสีฟ้าเข้มกับบ่อสีดำ ตกปลาได้ปลาเหมือนกัน เพียงแต่ว่าบ่อสีฟ้าเข้มจะมีกบออกมาก่อกวนตอนเช้า และบ่อสีดำจะมียุงมาก่อกวนตอนเย็นกับตอนกลางคืน บ่อน้ำจะเป็นน้ำแข็งในฤดูหนาวตกปลาไม่ได้ ส่วนอีกหนึ่งบ่อก็คือบ่อโอเอซิสกลางทะเลทราย มันจะมีน้ำเฉพาะหน้าร้อนเท่านั้น เมื่อตกปลาสามารถได้ของอย่างอื่นมากกว่าปลานั่นก็คือ Crample Package เป็นถุงใส่ของเมื่อเปิดได้ก็จะสุ่มของที่ได้อีกทีนึง ก็จะมีของเล่นเอาไว้แลกทองหรือแลกของกับบอสแมลงช้าง สูตร craft หมวกกันทรายขั้น 2 และมงกุฎแดงจากการ collab ของเกม Cult of the Lamb ส่วนบ่อใต้ดินจะเป็นบ่อสีฟ้าอ่อน ไม่มีตัวอะไรออกมาก่อกวน แต่บ่อนี้มีความจิบหายวายวอดกันหมดของใต้ดินแทน เมื่อตกปลาก็จะได้ปลาไหล ประโยชน์ ปลาน้ำจืดประโยชน์ก็คือการเอามาแดก แล้วก็เอาไปตากได้เป็นปลาแห้งเหลือไปแลกทองกับราชาหมูก็ได้ ปลาน้ำจืดมีพลังปลา 0.5 ในการทำอาหาร ก็สามารถทำเมนูที่ต้องการใช้ปลาเล็กน้อย ก็เช่น fish taco fish stick ก็เมนูเพิ่มเลือด Surf and Turf ส่วนปลาไหลก็เอามาแดกได้เหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะเมนูไพโรกิ ต่อไปที่ปลาทะเล โอ้ปลาทะเลแสนงามแสนงามแสนงาม นั่นมันทะเล ปลาทะเลเป็นปลาที่ตกยากเรื่องเยอะ กว่าจะตกได้และเราได้ปลามาเพื่อ แดก แค่นั้นเองเหรอ ใช่ เริ่มมาที่อุปกรณ์ตกปลาก็คือ เบ็ดตกปลาทะเล craft จากเครื่อง Alchemy Engine หรือเครื่องวิทยาศาสตร์ขั้นที่ 2 ต่อไปก็คือเครื่อง craft สร้างเหยื่อและทุ่น ถ้าคุณไปดูในวิกิคุณอาจจะอุทานว่า What the fuck is shit มันอะไรไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมด แต่ว่าใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆฟัง เริ่มมาที่ทุ่นลอยน้ำกันก่อน จริงๆ หน้าที่ของทุ่นลอยน้ำในเกมนี้ไม่ได้มีอะไรมากเลยนะครับ ง่ายๆก็คือ ยิ่งคุณภาพของทุ่นดี จะยิ่งเหวี่ยงลงตามจุดที่เราปาไปนะครับ ไอองศาในตารางเนี่ยก็คือองศาที่เราสามารถลงได้ ก็เหมือนกับเส้นตาราง ยิ่งถี่ก็ยิ่งแม่นยำ ก็เหมือนกับไอเรื่อง MOU อะไรที่1ต่อหมื่น1ต่อแสนอะไรที่เขาเถียงกันนั่นแหละ แล้วมาดูวัสดุที่ใช้ craft กันแบบเร็วๆก่อนนะครับ ไม่มีก็คือไม่มี กิ่งไม้ก็ใช้กิ่งไม้ ทุ่นอันนี้ craft มาจากไม้ล็อกธรรมดา ทุ่นจากไม้ driftwood จุกอุดอ่างได้มาจากการขุดหลุมศพไม่ก็เปิดจาก tumbleweed ทุ่นจากขนนกก็มีขนนกดำแดงฟ้าเหลืองอันนี้ค่าเท่ากัน อันสุดท้ายทุ่นเทพได้มาจากการฆ่าบอสห่านไม่ก็บอสมาบาทอสโดยทุ่นเกือบทั้งหมดสามารถซื้อได้จากร้านป้าเพิร์ลถ้าไม่ตกปลาพลาดเองของมันก็ไม่หายนะครับใช้ได้ตลอดไป ต่อไปที่เหยื่อตกปลาอันนี้ดูเหมือนจะมีอะไรนะครับมันก็มีอะไรแหละแต่ก็ไม่ค่อยมีอะไรอยู่ดี เอาล่ะวันนี้เราจะมาสอนกันดูตารางนะนักเรียน ชนิดเหยื่อก็ชนิดของเหยื่อไง Radius รัศมีที่ดึงดูดปลายิ่งเยอะก็จะยิ่งวงใหญ่โอเคกลับเป็นปกติดีกว่า Length Bonus ระยะในการเหวี่ยงเพิ่มขึ้นเมื่อใส่เหยื่อค่านี้ค่อนข้างไร้สาระ Ideal เมื่อเหยื่อจมอยู่เฉยๆจะดึงดูดปลาได้มากแค่ไหนค่ายิ่งเยอะก็ยิ่งดึงดูดปลาให้มากินเหยื่อได้ไว Lure Bonus ถ้าดึงรอกจะทำให้ปลาสนใจถ้าช่องนี้มีค่าเป็นบวกยิ่งดึงปลาก็ยิ่งสนใจถ้าค่านี้มีช่องเป็นลบยิ่งดึงปลาก็ยิ่งหายการดึงรอก1ครั้งมีผล2วิต่อไปค่าความสนใจของปลาต่อเหยื่อค่านี้ก็ตรงไปตรงมานะครับ0คือปลาไม่สนใจไม่กินเหยื่อนี้1ก็ดี2ก็คือดีมาก เอาละครับต่อไปชนิดเหยื่อตกปลาก็เริ่มจากไม่มีก็คือไม่มีถ้าไม่มีเหยื่อก็สามารถตกได้นะครับแต่ว่าความสนใจของปลาจะน้อยมาก ของเน่าก็คือของเน่าเราสามารถเอาของเน่าไปตกปลาได้เมล็ดพืช ก็เมล็ดพืชเบอร์รี่ก็คือเบอร์รี่ผลมะเดื่อจากต้นไม้ยักษ์เหยื่อตกปลาเทพตกปลาได้เกือบทุกตัวบนพื้นพิภพสูตร craft ได้จากการตกปลาประจำฤดูฟอร์ลันเดอร์ตัวใหญ่ให้ป้าเพิร์ลหรือซื้อเอา ช้อนส้อมสิ่งที่มึงสร้างมาเพื่ออะไรสร้างมาทำไมสุ่มได้จากการขุดหลุมศพ เหยื่อตกปลาประเภทเห็ดเล็กเมื่อใช้ก็ตามสีเลยนะครับเหยื่อสีแดงต้องตกตอนเช้าเหยื่อสีเขียวตกตอนเย็นเหยื่อสีฟ้าตกตอนมืด เหยื่อตกปลาชนิดเห็ดแบบใหญ่ก็ตามสีเหมือนกันเลยเหยื่อตกปลาเฉพาะเหตุการณ์เหยื่อตกปลาตอนฝนตกกับเหยื่อตกปลาตอนหิมะตกถ้าตรงตามเงื่อนไขก็จะตกปลาได้ทุกตัวแต่ถ้าไม่มีฝนหรือหิมะก็ตกไม่ได้สักตัว สูตร craft ได้มาจากการเอาปลาประจำฤดูอย่าง bluefin tuna และปลาประจำฤดูหนาว ice beam ให้ป้าเพิร์ลหรือซื้อเอา เหยื่อเฮฟวีเวทตกได้เฉพาะปลาตัวใหญ่เท่านั้นปลาตัวเล็กจะไม่กินเหยื่อนี้ใช้เหยื่อนี้ก็การันตีได้ปลาตัวใหญ่ไปให้ป้าเพิร์ลได้แน่นอนครับสูตร craft ก็ได้มาจากการเอาปลาประจำฤดูร้อน Scorchy Sunfish หรือซื้อเอา เมื่อเรารู้ทุกอย่างแล้วก็ถึงเวลาปฏิบัติจริง ตกปลา ตกปลาก็คือตกปลา ให้เหวี่ยงเบ็ดไปใกล้ๆกับปลาและรอปลามากิน ก่อนตกปลาคุณต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ ทั้งความสว่างความหิวหรือศัตรู เพราะถ้าปลากินเบ็ดแล้วเราเคลื่อนที่ปลาก็กินเหยื่อและทุ่นหายไปตลอดกาล เมื่อปลากินเหยื่อให้กดคลิกขวาดึงเบ็ดขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ถ้ามีเสียงเอ็นตึงๆ หรือตัวละครกำลังดึง ให้เราปล่อยไปเลยไม่ต้องคลิกอะไร ปล่อยไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะไม่มีเสียง ถ้าคุณดึงตอนที่มันกำลังเย่ออยู่ ปลาก็จะกินเบ็ดหายไปอยู่ดี ถ้าตัวละครถือเบ็ดลงเราต้องรีบดึงกลับนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ดึงปลาก็จะกินเบ็ดไปเช่นเดียวกัน แล้วก็ทำสลับไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ปลา แล้วก็เฉพาะกุ้งวอกเตอร์เท่านั้นนะครับที่เวลาดึงมาแล้วเก็บมาได้เนี่ย ถ้าเราไม่เก็บมันมันจะกระโดดลงทะเลนะ ระวังให้ดี การใช้อาหารปลาล่อปลาไม่ได้ทำให้ปลากินเบ็ดเร็วขึ้นนะครับ จบไปที่การตกปลา ต่อไปเป็นที่การวางข่าย เมื่อก่อนตอนผมไปต่างจังหวัดผมก็ไปทอดแหแล้วก็วางข่ายบ่อยนะครับผมจำได้เลย แต่ตอนนี้น่ะเหรอจำไม่ได้แล้วแล้วก็ทำไม่ได้ด้วย ปวดหลังดึงแหนี่โคตรจะหนักเลยนะครับ ต่อให้ไม่มีปลาเนี่ยต่อให้คุณดึงแหแหเปล่าเนี่ยแค่นี้ก็หนักแล้ว แรงต้านน้ำอ่ะ เอาล่ะกลับมาที่เกม Don't Starve ของสิ่งนี้ที่ดักปลาก็คือที่ดักปลา craft ได้ที่ Think Tank เครื่อง craft อุปกรณ์เดินเรือ เมื่อ craft มาได้ให้กดวางที่ทะเล แต่วางแล้วมันจะวางเลยนะครับเคลื่อนที่หรือเก็บกลับมาไม่ได้แล้ว วิธีใช้ก็ง่ายแสนง่าย แค่กดวางข่าย แล้วก็รอปลาว่ายมาติด ถ้าปลาว่ายมาติดตาข่ายก็จะตุง หรือถ้าอยากให้เร็วกว่านี้ คุณก็วางเหยื่อล่อนะครับ ถ้าเป็นพวกปลาตัวเล็ก เหยื่อล่อก็จะเป็นเมล็ดเบอร์รี่ ถ้าเป็นปลาตัวใหญ่ก็ใช้เนื้อเป็นเหยื่อล่อ หรือถ้าคุณอยากได้เร็วกว่านั้น คุณก็ใช้เหยื่อล่อปลา ปลาอัดไปที่ตาข่ายเลย ประโยชน์ปลาทะเล เอาละครับ ถึงปลาส่วนใหญ่จะเอาไว้แค่แดก แต่ปลาบางตัวก็มีประโยชน์ได้มากกว่านั้น เช่น ปลานักดับไฟสามารถเอามา craft เป็นเครื่องปั๊มดับไฟบนเรือได้ โดยปลานักดับไฟจะอยู่เฉพาะบริเวณต้นไม้ทะเลเท่านั้น ปลาประจำฤดูร้อนอย่าง Scorching Sunfish เมื่ออยู่ในช่องลำตัวจะทำให้ตัวละครร้อน แต่ว่าร้อนกำลังพอดีนะครับ ไม่ได้ร้อนจัด เมื่อวางบนพื้นจะทำให้เกิดไฟลุก เอามาใช้เป็นเครื่องให้อุณหภูมิได้ ถ้าเอาปลานี้ไปใส่ใน Eager Pleaser ก็จะสามารถได้เครื่องสร้างความร้อนและแสงอนันต์ กับปลาประจำฤดูหนาวอย่าง Ice Beam ก็เช่นกันทำได้คล้ายกับไอตัวก่อนหน้านี้ แต่เปลี่ยนจากความร้อนเป็นความเย็น แล้วก็ไม่มีแสงสว่าง เอาละครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีทุกท่าน